ก็ไม่ทราบบังเอิญหรืออย่างไรนะ คือ ผมก็เพิ่งเจอ ปัญหานี้มาด้วยตัวเองพอดีนะครับ บอกว่า <laughs> ผมเข้าใจครับ ปัญหานี้ดีนะก็เพิ่งประสบมานะครับก็บอกว่าการที่เรามีความปวดสังขารนะจากโรคหมอนรองกระดูกเสื่อมนะครับเพราะว่าคนอายุมากๆเนี่ยนะมันก็จะ อะไรอะไรมันเริ่มที่จะ ผุพังให้เห็นคือยังไม่ถึงขั้นเน่าเปื่อยแต่มันเริ่มผุพังเริ่มแสดงความ ไม่ใช่ของที่เราจะ รักษาไว้หรือว่าบัญชาได้ให้มันเป็นยังไงนะให้มันสดใหม่เหมือนตอนยังเป็นเด็กน้อยเป็นหนุ่มสาวนะ มันแสดงอาการพยศอาการที่ นึกจะเจ็บก็เจ็บนึกจะปวดก็ปวดนะนึกจะหลุดก็หลุด <laughs> โดยไม่ต้องไป คุณไม่ต้องทำผิดอะไร นะมันจัดให้ อันนี้นะคือขอแนะนำนะครับ ออกกำลังกายแต่เนิ่นๆบริหารร่างกายแต่เนิ่นๆคือต่อให้คุณบริหารร่างกายยังไงมันก็จะมีจุดใดจุดหนึ่งหลุดไปอยู่ดีแต่อย่างน้อยที่สุดนะประคองมันไว้รักษามันไว้ให้ดีที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้นะครับแล้วก็ไอ้พวก แคลเซียมพวกวิตามินพวกอะไรเนี่ยมีประโยชน์จริงนะมันช่วยชะลอมันช่วย ในเรื่องของ การทำให้สภาพที่เสื่อม มันมีสปีดการเสื่อมที่ช้าลงนะ นอกจากนั้นก็ อย่างผมเองเนี่ยคือหาหลายหมอมากๆนะครับแล้วก็ ในที่สุดก็เจอนะเจอจนได้นะมันบางทีมันเป็นเรื่องจังหวะเวลาจริงๆนะคือหมอบางคนเนี่ยเราไม่มีทางเจอ ในตอนที่เรายังต้องเสวยกรรมเกี่ยวกับร่างกายอยู่นี่พูดกันตรงไปตรงมาเลยนะเพราะหมอบางคนเนี่ยเป็นหมอที่ ถูกกับโรคเราจริงๆเข้าใจโรคเราจริงๆแล้วก็สามารถช่วยเราได้จริงๆเนี่ยนะอันนี้ก็ ต้องเอาทางนี้ด้วยนะครับ ส่วนที่ว่า ถ้า จะเอาในเรื่องของบุญเรื่องของกุศลเนี่ยนะ คือบางที ถ้าร่างกาย เขาจะให้ผล ในทางที่มันจะบีบเราให้อยู่ใน สภาพย่ำแย่จริงๆเนี่ย บางทีบุญก็สู้ไม่ได้นะพูดกันง่ายๆบุญใหม่สู้ไม่ได้นะยกเว้นแต่ว่าเราจะทำมาเรื่อยๆแล้วก็คือสามารถเอาตัวรอด จากความทุกข์ณเวลาที่มันบีบนะแต่ว่าไอ้ที่บอกว่าจะสู้ด้วยจิตอย่างเดียวนะจะให้มันมีความสุขจะให้มันมีอะไรเพราะร่างกายมันมีหลายจุดนะ ไอ้จุดที่ ต่อให้ฌานก็ สู้ไม่ได้นะ ยกตัวอย่างเช่นโครงสร้างกระดูกเนี่ยหรือว่าไอ้ สภาพเสื่อมของสังขาร บางอย่างเนี่ยแม้แต่ครูบาอาจารย์ที่เก่งๆที่ชำนาญในฌานนะอยู่ในป่าอยู่ในอะไรเนี่ยบางทีท่านก็ต้องให้หมอรักษาท่านก็ต้องให้ มีเทคโนโลยีทางการแพทย์เนี่ยมาช่วยเยียวยามาช่วยพยุงมาช่วยประคองนะอย่าเข้าใจว่าเราจะใช้บุญเนี่ยมา รบกับโรคภัยไข้เจ็บทางกายได้ ครอบจักรวาลนะครับมันไม่ใช่อย่างนั้นนะ เอาขอ อนุญาตอัญเชิญนะ ตัวอย่างนะครับอย่างพระพุทธเจ้าเนี่ยท่านก็เคยที่จะเจ็บป่วยนะอาพาธนะครับจนแล้ววิธีรักษาของท่านก็ใช้วิธีแบบพระอรหันต์เนี่ยนะคือให้พระอรหันต์ด้วยกันเนี่ยมาสวด โพชฌงค์เพื่อให้ เพราะโพชฌงค์เนี่ยเป็นธรรมนะเพื่อการตรัสรู้เป็นของใหญ่ที่สุดในจักรวาลชิ้นหนึ่งนะครับเป็นธรรมะที่ใหญ่ที่สุดในจักรวาลอย่างหนึ่งเมื่อ มีพระอรหันต์มาสวดให้ฟังนะก็เหมือนกับ เอาสิ่งที่สว่างที่สุดในจักรวาลเนี่ยมาช่วยเยียวยามาช่วยทำให้สภาพทางกายเนี่ยเป็นไปได้สบายขึ้นได้นะ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างนะครับว่า บางทีถ้าเราจะใช้เรื่องของ เงื่อนไขเกี่ยวกับ บุญกุศลนะ มันไม่ใช่ ทำยังไงก็ได้สวดบทไหนก็ได้นะหรือว่าต่อให้เป็น สวด โพชฌงค์เหมือนกันแต่ถ้าจิตไม่ถึงนะบางทีมันก็ไม่มีประโยชน์นะก็อันนี้ สำหรับคำตอบของข้อนี้เนื่องจากว่าผมเองผมเพิ่งฟื้นตัวเหมือนกันนะเกี่ยวกับเรื่องคอต่อเกี่ยวกับเรื่องอะไรต่อมีอะไรเนี่ยมันมีหลายวิธีเลยนะอ้าวเนี่ยอย่าง ขออนุญาต พอดีเลยอยู่บนโต๊ะเนี่ยอย่างแอดมินเบลส่งมาให้นะก็ใช้ได้นะไอ้อะไรแบบนี้เนี่ยที่แบบ เหมือนกับเอามา ลองคอนะดึงให้เพื่อให้ไอ้กระดูกคอต่อเนี่ยมันดันออกมาจากสภาพที่มันก้มที่มัน อยู่ในสภาพที่ หมอนรองกระดูกเสื่อมอยู่แล้วมันจะทำให้ยิ่งแย่ลงอะไรแบบนั้นนะมันก็มีตัวยืดตัวทำให้ ดีขึ้นได้ลองสืบหาดูนะมันมีหลายวิธีแล้วก็ อย่าพึ่ง บุญใหม่อย่างเดียวนะพึ่งบุญเก่าที่พาเราไปเจอหมอเจอยาเจอเทคโนโลยีทางการแพทย์อะไรดีๆด้วยนะครับบุญใหม่เนี่ย ขอให้เข้าใจด้วยนะ มันหมายถึงการที่เราเนี่ย พาตัวเองออกไปเจอ บุญเก่าด้วยนะคือบุญเก่าของเราเนี่ยอาจจะมาในรูปของยาแต่ถ้าเราดื้อไม่กินยานะอาจมาในรูปของหมอแต่เราดื้อไม่ยอมไปพบหมออย่างนี้เนี่ยบุญเก่ารออยู่เนี่ยก็ไม่ได้เจอกันนะ ก็ ไม่รู้จะ <laughs> เป็นคำตอบที่ ครอบคลุมหรือเปล่าแต่ก็บอกไว้นะอย่างประสบการณ์ส่วนตัวบอกได้เลยนะครับ บุญเก่านะไม่ได้มาในรูปของ การที่เรานึกถึงบุญแล้วบุญจะมาช่วยให้หายเองโดยไม่ต้องทำอะไรนะเรื่องทางกายเนี่ยมันก็ต้องอาศัยเหตุทางกายมาประกอบด้วยมาเป็นตัว ทำให้อะไรอะไรเนี่ยมัน เข้าลู่เข้าทางในแบบของกายภาพด้วยนะครับ